โครงการขยายถนนนะครับซอยเอกชัยร้อยหนึ่งนะฮะจากถนน สวนกันแค่เลนเดียวนะครับน่าจะเป็นสี่เลนนะฮะ ไปสุดคลองนะครับแล้วจะมีสะพานข้ามคลองบางบอนนะครับไปเชื่อมต่อกับ ศูนย์เรียกอะไรสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษา วิ่งผ่าน โรงเรียนพรหมราชนะครับวิ่งผ่านสถานีรถไฟรางโพมุ่งหน้าออกถนนพระรามสองซอยแปดสิบสองต่อไปชาวบางบอนนะครับจะมีทางลัดนะครับเอกชัยเชื่อมพระรามสองแล้วผมร้องขอไปตอนผมเป็นสสเมื่อปีหกสองนะครับผู้แทนนอกสภาวันอยู่บำรุงไม่ทิ้งประชาชนนะครับ ดีใจมาก ที่วันอยู่บำรุงนะ
ครับครับครับ
นี่เป็นอดีตสสบางบอนเนี่ย
ครับครับ
อันนี้คือโครงการอะไรขยายถนน
ใช่ครับ
จนไปถึงสุดคลอง
ใช่ครับ
แล้วเขาจะทำสะพานข้ามคลองด้วยไหม
ครับครับ
อ่าโอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เอกชัยร้อยหนึ่งนะครับ ตอนผมเป็นสสเมื่อปีหกสองนะครับ ผมได้ร้องขอในสภานะครับให้ขอขยายถนนนะครับเอกชัยร้อยหนึ่งนะครับและให้ทำสะพานข้ามคลองบางบอนนะครับเพื่อไปเชื่อมผ่านศูนย์ ศูนย์ สวนสาธารณะนะครับเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษาแล้วก็ เป็นทางลัด ทะลุออก พระรามสองซอย แปดสิบสองนะฮะนะฮะตอนนี้เขาก่อสร้างแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเป็นผู้แทนนอกสภานะครับตามมาดูงานที่ผมเคยร้องขอไว้ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับดีใจกับชาวบางบอนด้วยนะครับจะได้มีทางลัดจากเอกชัยไปออกพระรามสองแล้วนะครับ วันอยู่บำรุงไม่ทิ้งประชาชนครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับผม อันนี้ผมขอไว้ให้ว่าจะขยายถนนครับขอบคุณครับว่าจะขยายถนนแล้วก็จะทำสะพานข้ามใช่ไหม
ผม
ฝีมือผม แต่ถึงตอนนี้ผมไม่ได้เป็นสสผมมาดูงานที่ผมขอไว้ตอนเป็นสส
ครับผม
ดีใจไหมดีใจไหมเสียดายเหรอโอกาสหน้าสู้ใหม่
อยากได้สะพานลอย
จ้ะจ้ะเดี๋ยวสะพานลอยนะเดี๋ยวประสานให้เดี๋ยวประสานให้
เด็กเพียบเลยครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะโอเคจ้ะจ้ะโอเคโอเค
พี่เจครับ
เจบ้านอยู่ไหน
อยู่ในเอกชัยร้อยหนึ่งครับ
อยู่ในไทยร้อยหนึ่งนะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาทำถนนก็จะขยายถนนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีโครงการจะทำสะพานข้ามไปเชื่อมไปออกไอ้พระรามสองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือจากที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยทุกอย่าง
รู้จักครับ
อันนี้เป็นโครงการที่ขอในสภาไว้
ครับ
แต่ตอนนี้ถึงที่ไม่ได้เป็นสสได้ว่าผลงานที่พี่ขอตอนเป็นสสเขาเป็นทำแล้ว
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
Thank you ขอบคุณมาก
ครับ